ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ WKP Auto แหล่งรีวิวรถยนต์ที่คุณวางใจได้สำหรับการเจาะลึกยานยนต์รุ่นใหม่จากทั่วโลก วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับหนึ่งในรถกระบะขนาดกลางที่ถูกตั้งตารอมากที่สุดของปี นั่นคือ 2025 Ford Ranger Pickup Ford ได้พัฒนาทุกจุดที่ทำให้ Ranger เป็นที่นิยมทั่วโลก และยกระดับให้ดียิ่งขึ้นทั้งความแข็งแกร่งดีไซน์ทันสมัยและเทคโนโลยีล้ำหน้า ดีไซน์ภายนอกของ 2025 Ford Ranger ดุดันและบ่งบอกความเป็น Ford อย่างชัดเจนด้านหน้ามีการออกแบบกระจังหน้ากว้างพร้อมไฟหน้าเลดทรง C-clamp อันเป็นเอกลักษณ์คล้ายกับรุ่นพี่อย่าง F150 และ Super Duty กันชนหน้าออกแบบใหม่ให้เข้ากับกระจังหน้าอย่างลงตัว เส้นฝากระโปรงและซุ้มล้อที่คมชัดช่วยเพิ่มความสปอร์ตและแข็งแรง เส้นตัวถังด้านข้างมีสมดุลดีขึ้นด้วยระยะฐานล้อที่ยาวขึ้นเพื่อเสถียรภาพและพื้นที่ภายในห้องโดยสาร ล้ออลลอยมีให้เลือกตั้งแต่ขนาด 17-20 นิ้วพร้อมยาง All Terrain หรือยางสำหรับถนนเรียบด้านหลังมาพร้อมไฟท้ายเลดลวดลายทันสมัยฝากระบะปั๊มคำว่า Ranger ขนาดใหญ่และกันชนหลังพร้อมขั้นบันไดในตัวเพื่อความสะดวกในการใช้งานกระบะท้าย พร้อมอุปกรณ์เสริมอย่างพ่นไลเนอร์ จุดยึดสัมภาระและช่องจ่ายไฟ 400 วัตต์สำหรับอุปกรณ์หรือการแคมปิ้ง ใต้ฝากระโปรง Ford มีตัวเลือกขุมพลังหลากหลายเพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้ รุ่นเริ่มต้นคือเครื่องยนต์เบนซิน 2.3 ลิตร EcoBoost Turbo 4 สูบให้กำลังประมาณ 270 แรงม้า แรงบิด 420 นิวตันเมตร เหมาะกับการขับใช้งานทั่วไปและลากจูงเบาๆขยับขึ้นมาจะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2.7 ลิตร EcoBoost Turbo คู่ V6 ให้กำลังประมาณ 315 แรงม้า แรงบิด 542 นิวตันเมตรสำหรับคนที่ต้องการพลังมากขึ้น และสำหรับสายลุยหรือผู้ที่ต้องการลากจูงหนักสุด จะมีเครื่องยนต์ 3.0 ลิตร EcoBoost V6 จากรุ่น Ranger Raptor ให้กำลัง 405 แรงม้า แรงบิด 583 นิวตันเมตร ทุกรุ่นจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 10 จังหวะขับเคลื่อนล้อหลังเป็นมาตรฐาน และมีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อให้เลือกในทุกรุ่นรุ่นที่ตั้งค่ามาเหมาะสมสามารถลากจูงได้สูงสุดราว 3,400 กิโลกรัม พร้อมช่วงล่างที่ปรับจูนให้ขับสบายบนถนน และมั่นคงเมื่อเจอสภาพทางขรุขระ ด้านสมรรถนะออฟโรด Ford ให้ความสำคัญเป็นพิเศษแพ็กเกจ FX4 ออฟโรดเพิ่มแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถ diff lock หลังแบบไฟฟ้าโช้คอัพปรับจูนพิเศษสำหรับทางวิบาก และระบบจัดการโหมดการขับขี่ Terrain Management System สำหรับโคลนทรายหิมะและอื่นๆสำหรับนักผจญภัยตัวจริงรุ่น Ranger Raptor จัดเต็มด้วยช่วงล่างระยะยาวโช้ค Fox Live วาล์วยาง All Terrain และโหมดบายาสำหรับการวิ่งความเร็วสูงบนพื้นทราย ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางบนทางไกลหรือปีนป่ายเส้นทางโหด Ranger รุ่นใหม่นี้ให้ความมั่นใจและควบคุมได้ดีเยี่ยม ภายในห้องโดยสาร Ford พัฒนาอย่างก้าวกระโดดทั้งด้านความสบาย เทคโนโลยีและคุณภาพแผงคอนโซลกลางติดตั้งหน้าจอสัมผัสแนวตั้งขนาดใหญ่สูงสุด 12 นิ้วพร้อมระบบ Sync 4A ล่าสุดรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบนำทางและอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่าน OTA หน้าปัดดิจิทัลให้ภาพคมชัดและปรับได้ตามต้องการ รุ่นสูงสุดมาพร้อมหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบ วัสดุในห้องโดยสารถูกยกระดับด้วยพื้นผิวสัมผัสนุ่ม เดินด้ายตัดสีและเบาะหนังพรีเมียมในรุ่นท็อป เบาะรองรับสรีระอย่างดีพร้อมระบบอุ่นและระบายอากาศ พื้นที่เก็บของหลากหลายทั้งช่องข้างประตู กล่องคอนโซลกลางและช่องเก็บใต้เบาะหลังพื้นที่เบาะหลังได้รับการปรับให้กว้างขึ้นเพื่อความสบายของผู้โดยสาร เทคโนโลยีและระบบความปลอดภัยก็เป็นจุดเด่น Ford ติดตั้งระบบช่วยขับขี่มาตรฐานอย่างระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาช่องทางระบบเตือนจุดอับสายตาพร้อมครอบคลุมการลากจูง และกล้องมองหลังรุ่นสูงยังมีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive Cruise Control กล้องรอบคัน 360 องศาเซ็นเซอร์จอดรถ และระบบ Pro Trailer Backup Assist เพื่อความสะดวกในการลากจูง นอกจากนี้ยังมีแท่นชาร์จไร้สาย พอร์ต USB-C หอลายจุด และเครื่องเสียงพรีเมียม B และ O คุณภาพสูง ด้านราคา Ford Ranger 2025 มีความหลากหลายตามรุ่นและออปชั่น รุ่นเริ่มต้น XL ราคาเริ่มราว 1.17 ล้านบาทเน้นฟีเจอร์พื้นฐานและความทนทาน รุ่นกลาง XLT และ Lariat ที่เพิ่มความสบายและเทคโนโลยีจะอยู่ระหว่าง 1.39 ถึง 1.65 ล้านบาท ส่วนรุ่นท็อป Ranger Raptor ซึ่งให้สมรรถนะและความสามารถสูงสุดจะอยู่ราว 2.13 ล้านบาทเมื่อพิจารณาด้านสมรรถนะเทคโนโลยีและความพร้อมลุยทุกสภาพทาง Ranger ยังคงเป็นหนึ่งในกระบะขนาดกลางที่ครบเครื่องที่สุดในตลาด โดยรวมแล้ว Ford Ranger Pickup 2025 มอบทุกสิ่งที่คนหากระบะขนาดกลางต้องการ ทั้งดีไซน์ที่ดุดันตัวเลือกสมรรถนะหลากหลายห้องโดยสารสบายและอัดแน่นด้วยเทคโนโลยี รวมถึงสมรรถนะออฟโรดที่จริงจัง Ford รับฟังความคิดเห็นผู้ใช้และพัฒนาในทุกด้านทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจทั้งสำหรับการทำงาน การท่องเที่ยวหรือการใช้งานประจำวันมันคือรถที่ไม่เพียงตอบโจทย์แต่ยังเหนือความคาดหวังในแทบทุกด้าน และนี่คือการรีวิววันนี้จาก WKP Auto ถ้าคุณชอบการรีวิวเจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่จากทั่วโลก เรายังมีคอนเทนต์น่าสนใจอีกมากรออยู่ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า